สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับเรื่องของการคิดดอกเบี้ยนะครับในการสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความนะครับ มีความเข้าใจผิดบางประการนะครับ เกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยนะที่จะต้องคิดแล้วก็เขียนลงไปในการสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความนะครับ การสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความไม่ว่าจะภาคทฤษฎีภาคปฏิบัตินะในส่วนของตั๋วรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นการสอบภาคสอบแบบตั๋วปีนะครับ ที่เป็นการสอบให้ใช้แบบพิมพ์สารโดยคล้ายๆกับการสอบภาคปฏิบัติเลยเนี่ยนะครับ ก็จะต้องคิดดอกเบี้ยในเอกสารหรือว่าในข้อสอบนะครับ ข้อสอบทั้งแบบตั๋วรุ่นตั๋วปีนะครับ ตั๋วรุ่นมีภาคทฤษฎีภาคปฏิบัตินะครับ ตั๋วปีก็มีการสอบอย่างเดียวนะครับ มีการสอบครั้งเดียวไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ ก็จะต้องทำเอกสารเนี่ยอย่างน้อย 2 เรื่องนะครับ 2 อย่างก็คือ 1 คือหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับ ผมขออนุญาตเขียนคำว่าหนังสือบอกกล่าวเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ 2 ก็คือคำฟ้อง แล้วก็คำขอท้ายฟ้อง เป็นส่วนของคดีแพ่งนะครับ คือทั้งสองเรื่องนี้มีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าใครติวกับผมจะทราบดีว่า ถ้าท่านทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามได้ดีคำฟ้องท่านจะทำได้ดี เพราะผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องต่อเนื่องเกี่ยวกันมาเนี่ยตามลำดับความสัมพันธ์ของการเกิดขึ้นของเหตุการณ์เนี่ยนะครับ เวลาคนเราทำนิติกรรมเนี่ยหรือทำสัญญาแล้วมีคนไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยเราเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยที่เราเรียกว่า notice ไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่ปฏิบัติตาม notice หรือว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถาม เราจึงต้องมาทำคำฟ้องนะมาร่างคำฟ้องแล้วก็ยื่นฟ้องนะโดยหลักการทำงานของทนายความเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าข้อสอบให้เราเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะแล้วข้อสอบระบุต่อไปว่า ไม่ยอมปฏิบัติตามหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือข้อสอบระบุว่าได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วเพิกเฉยนะครับ นั่นก็แสดงว่าเนี่ยข้อสอบกำลังจะสั่งว่าให้ท่านทำคำฟ้องคดีแพ่ง แต่ถามว่ามีไหมที่ข้อสอบไม่ได้สั่งให้ทำคำฟ้องคดีแพ่งมีนะอาจจะบอกว่าตัวของลูกหนี้นะครับ คู่สัญญาเพิกเฉยไม่ยอมปฏิบัติตามนะครับ เราก็เลยยุติคดีแพ่งเอาไว้ก่อนนะครับ หรือว่ามีคดีแพ่งในอีกมูลหนี้หนึ่งซึ่งยอดหนี้เยอะกว่านะอย่างเช่นเขากู้ยืมอย่างเนี้ยนะครับ ทำสัญญาฉบับหนึ่งนะก็ฟ้อง เรื่องสัญญากู้ยืมเราก็คิดว่าจะฟ้องใช่ไหมครับแต่ข้อสอบบอกว่าไม่ได้ให้ฟ้องข้อสอบบอกว่าไม่ได้ให้ฟ้องตัวสัญญากู้ยืมนะข้อสอบไปบอกว่ามีสัญญาอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นสัญญาซื้อขายสินค้านะไปเลือกฟ้องสัญญาซื้อขายสินค้าก่อนเนื่องจากว่า สัญญาซื้อขายสินค้ามีทุนทรัพย์หรือมูลค่าที่เรียกร้องสูงกว่า นะแต่เวลาให้ข้อสอบสั่งให้ทำโนติสหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยให้ทำทวงถามเรื่องกู้ยืมแต่เวลาฟ้องเรื่องสัญญาซื้อขาย อย่างนี้ก็อาจจะมีได้หรือว่าข้อสอบอาจจะไม่ได้ให้ทำคำฟ้องคดีแพ่งเลย คือเขียนฟ้องโทษเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วมีการมาตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความ แต่ระหว่างนั้นนะเกิดการไม่พอใจนะครับไปทำความผิดอาญาชกหน้าชกต่อยกันหรือว่ามีเหตุเกิดทำให้เกิดความเสียหายขึ้นเป็นความผิดอาญา ก็ให้ฟ้องคดีอาญาส่วนคดีแพ่งก็ให้ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามทำสัญญาประนีประนอมยอมความ นะ ทำ เอกสารอย่างอื่นนะครับคำร้องคำขอคำแถลงโดยที่ไม่ได้ให้ทำคำฟ้องคดีแพ่งเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกเราว่าเราจะอ่านข้อเท็จจริงดีแล้วก็เข้าใจขนาดไหน อย่างไรก็ตามโดยมาก 99% ก็ว่าได้ข้อสอบก็ไม่ได้ออก โหดร้ายขนาดนั้นนะครับข้อสอบก็ให้ ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วก็ทำคำฟ้องคดีแพ่งที่ต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกันไปเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะครับทีนี้เวลาที่เราทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยเราจะต้อง ระบุไปให้ได้ว่ามีสิทธิ์เรียกร้องนะครับเรียกร้องต้องการให้ลูกหนี้ชำระหนี้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งโดยมากนะครับการเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย ท่านก็จะต้องเข้าใจข้อเท็จจริงมาในระดับที่เรียกว่าคือเข้าใจเกือบทั้งหมดอาจจะ 80% 85% 90% ต้องอธิบายได้เป็นฉากๆดังนั้นเวลาทำข้อสอบเนี่ยถ้าท่านเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามได้ ท่านก็จะเขียนคำฟ้องได้เพราะว่า เมื่อหนังสือบอกกล่าวทวงถามส่งไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จท่านจะต้องหยิบข้อเท็จจริงมาเรียบเรียงเป็นคำฟ้องเนี่ย ท่านก็ต้องเอาข้อเท็จจริงที่ท่านสรุป เขียนไปแล้วในรอบแรกในหนังสือบอกกล่าวทวงถามนั่นแหละมาใช้เป็นแบบร่างของการทำคำฟ้อง นี่จึงเป็นที่มาที่กำลังจะบอกว่าถ้าท่านทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามได้ดี ในคำฟ้องท่านจะทำได้ดี เพราะว่าโครงสร้างของเอกสารที่จะนำเสนอต่อศาลที่เรียกว่าคำฟ้องเนี่ยมันเสร็จแล้วนะมันอย่างน้อยก็เป็นไข่ไก่ที่พร้อมจะฟักเป็นตัวไก่แล้วนะครับถามว่ามันต่างกันอย่างไรสองอย่างนี้ถ้ามองในแง่ของการเขียนเนี่ยสรรพนามมันต้องใช้ต่างกันหนังสือบอกกล่าวทวงถามเราส่งถึงคู่สัญญาถึงคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าเวลาเราเขียนคำฟ้องนั้นเราเขียนเพื่อที่จะนำเสนอต่อศาลนะครับศาลไม่ได้รู้เรื่อง นิติกรรมสัญญาที่เราทำด้วยกันนะดังนั้นเวลาท่านเขียนสรรพนามที่ใช้กับศาลจะต่างออกไปนะวิธีการเล่าเรื่องจะต่างออกไป ถ้านึกง่ายๆว่า ท่านไปเจอประสบพบเรื่องเนี่ยที่ท่านจะต้องทวงเงินนะกับลูกหนี้ เวลาท่านพูดกับลูกหนี้ท่านพูดอย่างหนึ่งถูกไหมฮะ เฮ้ยเมื่อไหร่เอาตังค์มาคืน เฮ้ยตอนนั้นที่กู้เงินไปเองกู้เงินไปกับข้า นะคุณกู้เงินไปกับผมเมื่อไหร่คุณจะคืนคุณยืมไป2 ล้านแล้วนะตามที่คุณกู้ไปวันนั้นนะผมก็ให้คุณไปแล้วเมื่อไหร่คุณจะคืนตอนนี้มันเลยเวลาแล้ว เวลาท่านเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถาม feel ของท่านอารมณ์ของท่านใช้สรรพนามการพูดคุยของท่านท่านคุยอย่างนี้ แต่เวลาท่านเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับ บุคคลที่3ฟังนะเปรียบเทียบเหมือนคำฟ้องท่านจะไปเล่าโดยใช้ภาษาเดิมไม่ได้ ท่านก็ต้องอธิบายว่าเมื่อวันที่15นะ พฤษภาคม 2566นะกอไก่เนี่ยมายืมสตังค์ท่านไปมายืมสตังค์กระผมไป นะหลังจากนั้นก็มีการตกลงกันว่าวันที่15 มิถุนายน 2566 ภายใน1 เดือนเนี่ยนายกอไก่จะมาใช้เงินคืน นะเห็นไหมฮะเวลาท่านพูดกับบุคคลที่3เล่าเรื่องให้ฟัง ท่านก็จะต้องใช้สรรพนามจะต้อง มีวิธีการเขียนที่ต่างออกไป อย่างไรก็ตามเขาโครงเรื่องรวมถึงใจความของเรื่อง เมื่อเล่าให้บุคคลที่3ฟังหรือเมื่อท่านพูดกับกอไก่ ก็หมายความว่าไม่ว่าท่านจะทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามส่งไปถึงลูกหนี้หรือว่าท่านจะเขียนคำฟ้องให้ศาลซึ่งผมมองว่าเป็นบุคคลที่3อ่านเนี่ยนะครับ ใจความก็ต้องได้อย่างเดียวกัน ถ้าท่านพูดกับลูกหนี้รู้เรื่องท่านนำไปปรับสักหน่อยนะครับท่านก็จะเขียนให้ศาลอ่านรู้เรื่องการทำข้อสอบของท่านในหนังสือบอกกล่าวทวงถาม แล้วก็ในข้อของคำฟ้องคดีแพ่งและคำขอท้ายฟ้อง ก็จะถูกต้อง ทีนี้ ในการเขียนทั้งสองอย่างเนี่ยจะมีจุดหนึ่งที่พวกเราเข้าใจผิดนะผมก็เกริ่นนำมานานนะครับเพื่อที่จะบอกท่านว่า จะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยนะครับในการคิด หนี้เงินในการฟ้องหนี้เงินในการเรียกหนี้เงินนะจากลูกหนี้ ถ้าสมมุติเป็นหนี้กระทำการนะ ซื้อโทษฮะหนี้กระทำการจ้างมาโชว์แสดงคอนเสิร์ตจ้างมาให้บริการ ทำความสะอาดบ้านนะ หรือว่า หนี้อะไรก็แล้วแต่นะที่ไม่ใช่หนี้เงินนะไปจดทะเบียนโอนที่ดินอย่างเงี้ย นะถ้าไม่ใช่หนี้เงินนะครับ ก็จะไม่มีการคิดดอกเบี้ย นะ อย่างเช่นท่านซื้อของเนี่ยท่านซื้อที่ดินเนี่ยนะซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านท่านอยากได้บ้านปรากฏคนขายไม่ยอมโอนให้ เพราะฉะนั้นท่านก็ฟ้องร้องขอให้โอนถ้าอยากได้ที่ดินแปลงนี้ท่านไม่อยากได้ค่าเสียหาย ถ้าท่านอยากได้ค่าเสียหายอาจจะมีเรื่องดอกเบี้ยแต่ว่าถ้าท่านอยากได้ที่ดินฟ้องบังคับให้โอนเนี่ย หรือว่าให้เอาการพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับแทนการแสดงเจตนาเนี่ยท่านไม่มีดอกเบี้ยท่านก็ไม่ต้องคิดดอกเบี้ย แต่โดยมากข้อสอบนะครับ70%เนี่ย ก็จะออกให้คิดเป็นหนี้เงินนะให้ฟ้องหนี้เงิน เป็นหนี้เงิน ค่าเสียหายจากละเมิด หรือว่าหนี้เงินที่เกิดจากการผิดนัดชำระหนี้เงินกู้นะค้ำประกันนะครับชำระค่าสินค้า นะหรือว่าเป็นค่าเสียหายจากการผิดสัญญา ก็จะเป็นหนี้เงินที่ฟ้องขอให้ชำระขอให้จำเลยชำระหนี้ ก็จะมีดอกเบี้ย ทีนี้พอมีดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยนะณถึงวันที่จะต้องทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย หรือวันที่ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยเวลาทนายความส่งไปนะฮะส่งไปให้ลูกหนี้ทนายความก็จะต้องคิดแล้วว่า มีหนี้ที่จะเรียกจากลูกหนี้1 ล้านบาทนะ บวกกับดอกเบี้ยตั้งแต่ลูกหนี้ผิดนัดไม่ยอมชำระหนี้นะถึงกำหนดชำระหนี้ไม่ยอมชำระหนี้ถึงวันที่ส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามมันล่วงเลยมาแล้ว5 เดือน6 เดือน ไอ้หนี้เงินตรงล้านหนึ่งหรือแสนหนึ่งเนี่ย ต้นเงินตรงนั้นเนี่ยมันก็เกิดดอกออกดอกออกผลตลอดเวลา ทีนี้ปัญหาก็คือว่า เราจะเขียนในหนังสือบอกกล่าวทวงถามว่าเรามีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยจากต้นเงินล้านหนึ่งเนี่ย5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนับแต่วันที่ผิดนัดเนี่ยนะฮะ เราจะคิดดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่ แล้วเราคิดดอกเบี้ยได้เท่าไหร่ นะถึงวันที่ส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย นะผ่านมาแล้วจากวันที่ผิดนัด5 เดือนเนี่ย5 เดือนนี้เราคิดดอกเบี้ยจากต้นเงินล้านหนึ่งเราจะคิดได้เท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งสำคัญเข้าใจไหมฮะ คราวนี้ เมื่อท่านคิด ดอกเบี้ยถึงวันที่ ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถาม แน่นอนว่า ก็จะต้องมี ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเรื่อยๆอีกไม่ใช่ว่าถึงโนติสวันทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วดอกเบี้ยมันหยุดเดินมันไม่หยุดเดินเพียงแต่เราต้องเอามาเขียนในหนังสือบอกกล่าวทวงถามเราจึงคิดได้ถึงแค่วันที่เราทำหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ก็เรียนตามตรงก็คือว่าเป็นแค่เราหยุดมันเองแต่จริงๆตัวมันไม่หยุดมันเหมือนเวลามันเดินเดินเรื่อยๆเวลาเดินตลอดโลกหมุนรอบตัวเองหมุนรอบดวงอาทิตย์ตลอดเวลาแต่เวลาเรานำมาเขียนเป็นเวลาว่าวันนี้เวลา 19 นาฬิกาเราจะไปทานข้าวเราเป็น คนมองมันแล้วก็บันทึกมันลงในความทรงจำเราเองแต่จริงๆแล้วเวลามันเดินตลอดนะทีนี้ ไอ้เวลาเดินตลอดก็คือดอกเบี้ยมันเดินตลอดใช่ไหมฮะดังนั้นเมื่อท่านเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตาม เวลาท่านฟ้องดอกเบี้ยของท่านมันก็ต้องเดินมาอีก มันก็เพิ่มขึ้นอีกจากปกติที่เราสมมุติว่ามัน5 เดือนใช่ไหมฮะ กว่าจะให้เวลา30 วันในหนังสือบอกกล่าวทวงถามมันก็อาจจะล่วงเลยเป็น6 เดือน7 เดือน เวลาท่านฟ้องดอกเบี้ยท่านก็จะเพิ่มอีกเป็น7 เดือนนะนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดถึงวันฟ้อง ไอ้ตรงดอกเบี้ยตรงนี้รวมกับต้นเงินเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยตั้งแต่ผิดนัดจนถึงวันฟ้องรวมกับต้นเงินล้านหนึ่งที่เราสมมุติขึ้นเนี่ยรวมกันแล้วเป็นทุนทรัพย์ ฟ้องคดีคราวนี้ก็จะมีปัญหาอีกว่าเราจะคิดดอกเบี้ยอย่างไร แล้วเรามีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยแค่ไหนเวลาท่านจะคิดดอกเบี้ยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยท่านต้องมีเรื่องอะไร ท่านต้องถามตัวเองว่าท่านต้องถามตัวเองว่า ท่านมีสิทธิ์เนี่ย สิทธิ์คิดดอกเบี้ยของท่านเนี่ยมาจากไหน สิทธิ์ของท่านอาจจะมาจากข้อสัญญา นะ สิทธิ์ของท่านอาจจะมาจาก ข้อกฎหมาย กฎหมายกำหนดไว้ให้ ว่าให้ท่านได้ดอกเบี้ย หลังจากนั้นท่านจึงมานั่งพิจารณาว่าไอ้ข้อสัญญาข้อกฎหมายที่ให้ดอกเบี้ยท่านเนี่ย ท่านดูซิว่าอัตราเท่าไหร่ ผมเขียนภาษาพูดเลยนะครับ แล้วอัตราเท่าไหร่เนี่ย ต่อปี เวลาคิดดอกเบี้ยเราคิดต่อปีนะอาจจะมีเงินกู้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยต่อเดือน เช่นว่า ดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 เฮ้ย 1.25 นี่ 1.25 ต่ออะไร พอไปดูจริงๆแล้ว 1.25 ต่อเดือน ดอกเบี้ย 0.5 0.5 ต่ออะไร เอ้ย ต่อวันหรือเปล่า หรือต่อเดือน นะเวลาท่านไปออกรถซื้อรถดอกเบี้ย 1.25 เท่าไหร่นะเวลาเขาเขียน 1.25% ดอกเบี้ย 1.25% ดอกเบี้ย 3% ดอกเบี้ย 4.9% ท่านต้องนึกดูว่าไอ้ 4.9% นี่ 4.9% ต่ออะไร ต่อปีหรือต่อเดือน โดยมากท่านก็จะไปโดนต่อเดือน เขาก็เกลี่ยมาให้มันเล็กๆ ถ้าสมมุติเขาไปเขียนรวมกัน ร้อยละ3เนี่ยต่อเดือนรวมกันทั้งปีก็36% ไม่มีใครซื้อของเขา ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเขาก็ไปย่อยเป็นต่อเดือน แต่เวลาเขาไปคิดฟ้องท่านเขาคิดต่อปี <laughs> เขาคิดต่อปีเขาคิดทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนน่ะนะทีนี้ข้อที่3ก็คือว่าระยะเวลาในการที่ท่านคิดดอกเบี้ย คือท่านคิดดอกเบี้ยเขาเนี่ยต้นเงิน นะ ต้นเงินของเขาเนี่ยนะครับที่ท่านคิดเนี่ยท่านคิดดอกเบี้ยเขาเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยท่านคิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน นะข้อที่4ท่านต้องรู้ต้นเงินต้นเงินท่านคิดเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าท่านคิดดอกเบี้ย100,000นะครับต้นล้านหนึ่งเวลาท่านมาคิดดอกเบี้ย ตอนที่ท่านจะฟ้องท่านไปคิดต้นเงิน1,100,000เอาดอกเบี้ยที่คิดแล้วมารวมเข้าไปอีกอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับทีนี้เราก็จะมาอธิบายว่า ดอกเบี้ยเนี่ยเวลาเรารู้4อย่างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นดอกเบี้ย ข้อสัญญานี่แสดงว่าเรากำหนดตกลงไว้ในสัญญา กู้ยืมเงิน ให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะ หรือว่า ตอนที่เรา มีค่าเสียหายเรามีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะหรือว่าเราจะเรียกเงินคืนในสัญญาจะระบุว่าถ้ามีการเรียกเงินคืนจะต้องให้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ หรือเราบอกไว้ว่ามีการเลิกสัญญา นะมีการคืนเงินต้องคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละเท่าไหร่ หรือเราบอกว่าถ้าคุณทำบ้านเสร็จไม่ทันคุณย้ายของออกจากบ้านที่เช่าไม่ทัน คุณจะต้องเสียนะค่าปรับวันละ 1,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่นะเมื่อคุณผิดสัญญาก็แสดงว่าข้อสัญญาก็จะ มีกำหนดไว้นะฮะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องละเมิดไม่มีใครทำสัญญาเรื่องละเมิดละเมิดก็เป็นเรื่องที่มันเป็นนิติเหตุนะฮะเวลามันเกิดละเมิดขึ้นรถชนขึ้นเนี่ยมันจะเป็นดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนดไว้เลย เรียกว่าดอกเบี้ยผิดนัด เรียกว่าดอกเบี้ยผิดนัดนะครับ เจ้าดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย นอกจากเรื่องละเมิดแล้วเนี่ยดอกเบี้ยผิดนัดเองเนี่ยนะครับมันอยู่ในเรื่องของหนี้เงินดอกเบี้ยผิดนัดพวกเราไปดู ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา224ไอ้เจ้าดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องละเมิดอย่างเดียวแต่เวลาท่านกู้เงินใครท่าน ไม่ยอมใช้เงินคืนใครนะครับท่าน จะต้อง ชำระเงินค่าซื้อสินค้าชำระเงินค่าบริการถ้าสัญญาไม่ได้กำหนดไว้ กฎหมายก็จะกำหนดดอกเบี้ยผิดนัดไว้เหมือนกันท่านไปดูมาตรา224มาตรา224จะอ้างอิง กับมาตรา7ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วย นะครับ แต่ข้อสัญญาอาจจะกำหนดก็ได้ ว่าถ้าผิดนัดจะต้อง ให้คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าถ้ากำหนดสูงไปเดี๋ยวศาลอาจจะมองว่าเป็นเบี้ยปรับศาลจะลด แต่เรื่องละเมิดไม่มีใครตกลงแน่นอนเรื่องละเมิดหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรก็ต้องมาใช้224นะแล้วใช้บวกกับมาตรา206ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แต่เรื่องถ้าเป็นการทำสัญญาอาจจะมีการตกลงไว้ล่วงหน้าได้ว่า เป็นเรื่องที่ว่าจะให้คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่แต่ระวังละกันถ้ามันสูงมากมันจะกลายเป็นเบี้ยปรับ ทีนี้ไอ้ข้อสัญญาเนี่ย นะครับที่บอกว่าตกลงกันเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสัญญาซื้อขายจะเรียกเงินคืนเป็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องกู้ยืม เฉพาะกู้ยืม เราดอกจันไว้เลยว่าเป็นเฉพาะเรื่องกู้ยืม เรื่องอื่นไม่เกี่ยว ถ้าเป็นเรื่องกู้ยืมเนี่ย จะมีพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ย เกินอัตราเข้ามาควบคุม ทีนี้ไอ้กู้ยืมเนี่ยนะฮะกู้ยืมเนี่ยมันเป็นหนี้เป็นสัญญาอันเดียวที่มีดอกเบี้ยอยู่2ช่วง2ช่วงคืออะไร คือเป็นดอกเบี้ยตั้งแต่วันกู้ คือท่านกู้ตังเนี่ยเจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยวันแรกของการกู้เลย ระหว่าง กำหนดเวลาใช้คืนปีหนึ่งไอ้ปีนั้นท่านต้องเสียดอกเบี้ยทั้งที่ท่านไม่ได้ผิดนัดเพราะว่ากำหนดเวลาเขาให้เครดิตท่าน1ปีถูกป่ะ เวลาซื้อของอ่ะท่านยังไม่จ่ายตังค์อ่ะไอ้เครดิตเวลา1ปี1เดือน1สัปดาห์ท่านไม่เสียดอกเบี้ยถูกป่ะ ถามว่ากู้ยืมเงินท่านก็อาจจะไม่เสียก็ได้ถ้าท่านกู้ยืมกับพี่น้อง หรือว่าคนสนิทไม่เอาดอกกู้เงินไม่เอาดอกไม่เอาดอกหมายความว่ายังไงคือตอนที่ก่อนเวลาใช้คืนน่ะ เวลาเครดิตอ่ะ ไม่เอาดอกไง เข้าใจไหมฮะ แต่ข้อสอบเวลาออกเนี่ยโดยมากไอ้เวลาเครดิตตรงนี้เขาเอาดอก เพราะว่าก็เงินออกดอกออกผลตลอดเวลาเหมือนท่านกู้ตังธนาคารธนาคารก็คิดดอกเบี้ย ถูกป่ะท่านกู้ตังนายทุนท่านกู้ตังเพื่อนบางคนก็เขาก็คิดดอกเบี้ย ไอ้เวลาตรงนี้คือเวลาผมใช้คำว่าเครดิตเนี่ยผมใช้คำว่าเวลาที่ยังไม่ผิดนัดก็ได้อะ ดอกเบี้ยตรงเนี้ยก็จะมีคนเรียกว่าดอกเบี้ยตามสัญญา เนี่ยผมเป็นคนคิดเองนี่แหละไอ้คำนี้ดอกเบี้ยตามสัญญา นะดอกเบี้ยตามสัญญานี่ผมเป็นคนคิดเอง ก็คือระหว่างเวลาในสัญญา ยังไม่ได้ให้ใช้คืน เป็นดอกเบี้ยตามสัญญาไอ้ดอกเบี้ยตรงนี้พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรามาตรา2 3 4 5 6อะไรเนี่ยพ.ศ. 2560เนี่ยพระราชบัญญัติตัวเนี้ย กำหนดเอาไว้ว่าห้ามเรียกดอกเบี้ยเกิน15%ต่อปี ถ้าดอกเบี้ยตามสัญญาตรงนี้เกิน15%ต่อปีดอกเบี้ยตรงนี้จะศูนย์เลยโมฆะ ท่านจะเรียกได้แต่ต้นเงินคืน เข้าใจไหมฮะ และมันเป็นสัญญาประเภทเดียวที่มีดอกเบี้ยแบบนี้ไอ้สัญญาอื่นไม่มีท่านไปติดหนี้ค่าสินค้ามันคือค่าสินค้าเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ยในเงินที่ท่านติดเอาไว้ก่อนเดือนหนึ่งก่อนที่มันมีเครดิตถูกไหมให้เครดิตกี่วันใช่ไหม เขาก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ย ถูกไหมฮะหรือว่าท่านจ่ายค่าจ้างนักร้องท่านเชิญมาท่านจ้างมาร้องท่านเขาบอกท่านว่าเครดิตท่าน15วันไอ้15วันนี้นักร้องเขาไม่ได้คิดตังค์เรื่องดอกเบี้ยของกับท่านนะเขาก็ท่านจ้างเขา100,000ท่านก็จ่ายเขา100,000ท่านไม่ต้องไปให้ดอกเบี้ยเขาถูกป่ะแต่กู้ยืมเงินน่ะมันมี ทีนี้พอหลังจากวันชำระหนี้ท่านไม่ชำระเนี่ยวันนั้นน่ะ15ให้ชำระหนี้ท่านไม่ยอมชำระ16ท่านโดนดอกอีกประเภทหนึ่งเรียกดอกเบี้ยผิดนัด ไอ้ดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยนะฮะ มันเป็นดอกเบี้ยที่ ต่อเนื่องกันมา15มันยังเป็นดอกเบี้ยตามสัญญาอยู่ถูกป่ะเพราะ16ปุ๊บมันผิดนัดเลย ผมจะบอกเสมอว่าไอ้การคิดดอกเบี้ยเนี่ยมันคิดแบบเครื่องนอน ซาตินน่ะไร้รอยต่อทอเต็มผืนมันวันนี้มันต่อเนื่องเลยกี่วันเนี่ยมันต่อกันเลยมันคิดดอกได้ทุกวันเพียงแต่ว่าพอวันที่16ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นดอกเบี้ยผิดนัด มันเป็นการ fail of obligation คือคุณผิดนัดซึ่งพอผิดนัดเนี่ย ความผิดของมันมหาศาลเลยนักศึกษา เพราะว่า พอผิดนัดปุ๊บเนี่ยฮะแทนที่มันจะเป็นดอกเบี้ย เครดิตธรรมดาเนี่ยมันกลายเป็นดอกเบี้ยผิดนัดซึ่งดอกเบี้ยผิดนัดตรงนี้เมื่อสักครู่เราเรียนกันไปตอนต้นเราติวกันไปตอนต้นว่าไอ้ดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย ท่านจะตกลงไว้ในสัญญาก็ได้ว่าผิดนัดแล้วท่านจะ คิดเขาเท่าไหร่ นะตอนระหว่างสัญญาท่านอาจจะคิดร้อยละ ไม่เกินร้อยละ15ใช่ไหมท่านคิดเต็มแม็กเลยร้อยละ15พอผิดนัดท่านก็ คิดได้เท่าไหร่ท่านอาจจะคิด19ก็ได้ท่านคิด20ก็ได้ เพราะว่าตอนผิดนัดพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่า ถ้าผิดนัดดอกเบี้ยผิดนัดจะคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ ไม่ได้กำหนดเพดาน ไอ้พรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเขากำหนดเฉพาะกรณี1การกู้ยืมเงินเท่านั้นด้วยนะ การกู้ยืมเงินเท่านั้นและเขาคิดตอนที่เขากำหนดตอนที่ระหว่างสัญญาเมื่อผิดนั้นแล้วท่านจะไปตกลงกันว่าคิดดอกเบี้ยร้อยละ30ก็เรื่องของท่านท่านคิดได้ไม่ต้องห้ามตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา อย่างไรก็ตาม ศาลมีอำนาจปรับลด อย่างตอนไปฟ้องเนี่ยท่านก็ไปฟ้องเขาว่าท่านผิดพอผิดนัดวันที่16นี้ท่านเอาดอกเบี้ยร้อยละ30ศาลอาจจะปรับเหลือร้อยละ15ให้เท่ากับตอนที่ยังไม่ผิดนัดก็ได้ ซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าศาลปรับลดแน่ นะเป็นที่มาการที่ลูกหนี้ บางรายนะฮะก็จ้างทนายความสู้คดี เพื่ออยากจะได้ส่วนลดตรงนี้เดี๋ยวศาลก็จะลดให้เพราะว่าศาลก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยตอนไม่ผิดนัดมัน15ตอนผิดนัดก็17ก็ได้แล้วกัน20โอ้โหคิดตั้ง30มันอีกเท่านึงเลยใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ concept อธิบายให้ฟัง นะ อธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ part 2นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป